นี่
คันนี้ครับ
ตอนนี้เรามาถึง เขาใหญ่
เขาใหญ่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 
เย้ กันในกี่ขวบแล้วสองขวบสี่เดือน
กี่ขวบแล้วลูก
ส่วนวันนี้ไม่ได้พากระดิบมาแต่เราจะดู
ใช่คันนี้
นี่แพนไปด้านหลัง เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวข้างหลังกันนะ โอเคไหม
โอเคไหม
Are Are you ready? Yes. นี่ไปกันเลย
เลส
Let's
อ่า
น้องเข้าเดียว เป็นหนึ่งเป็นสองท่านหนึ่งร้อยบาท
อ่า
คูปองใช้เป็นส่วนลดได้เต็ม
อะไรกันเนี่ย ไดโนเสาร์เต็มเหรอ
ไปดูไหม
อ่ะไปไปดูไปดู
นี่ ไป อันนี้ถ่ายอยู่ปะน่ะ แล้วคูปองนะดูดิว่าเราจะเลือกอะไร
อ่า ไปเลย เออมีดูจี้ ไปไหนกัน คันนี้ไปไหนกันนี้นั่งตรงไหน
นั่งหลังคนขับเลยไหมหรือนั่งตรงนี้ โอ้ไม่ได้เราที่นั่งไม่พอ หนึ่งสองสาม ไป อันนะผู้ใหญ่สองคน
เนี่ยนั่งอย่างนี้จริงเหรอดูที่นั่งแล้วแล้วเราจะคว่ำไหม
จริง อันนี้ลงที่เดิมใช่ไหมคะ มัน
เดี๋ยววนมาลงตรงนี้ใช่ไหมครับ
วนลงตรงนี้เนาะ
แล้วคันนี้
มาเพื่อนั่งรถไฟเลย <laughs> เฮ้ยรถไฟจะออกข้างหน้า
สวัสดีค่ะ
กันเนสนี่มองกล้องทางนี้
อ่ะมองว่า
เก่งเก่ง
ตึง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 
เย้
ตึง แค่ฟ้า
ว่าเอาแบบเอาแบบรูป เฮ้ย มันไม่ได้เชื่อม เออ มีสไลเดอร์ด้วยเหรอ โอ้
ว้า
โอ้
โอ้มืดแล้ว
ว้าว มีวัวด้วย
ว้าว
ว้าว ไม่ใช่
ว้าว
ไปนะครับแม่ลูกไปเล่นไดโนเสาร์
ไม่
โนเสาร์ เมื่อกี้เรา ขึ้นรถไฟสวนสนุกมาแล้ว
ไหนถ่ายหน้าหน่อยดิ ถามว่าเก่งไหม เขาบอกว่าห้ามเกินแปดสิบกิโล
เนี่ยแล้วไปบอกเขา น้ำหนักเกินนะดิ แต่นั่งได้เขาไม่ได้ว่าอะไร
แค่รถไฟอืดๆเออโอเค
เดี๋ยวเราจะพากาเนสไป
ไปเล่นไดโนเสาร์กัน
นี่นะครับ เป็นนั่งไดโนเสาร์นะฮะ
ไม่ต้องกลัว
ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่
ราคาเท่าไหร่อ่ะ
เป็นแรลลี่อุ้ยควันระวังควัน
ต้องซื้อที่ไหนอ่ะ
ติดแล้วหรือเปล่านะ
เออ
ให้ดูก่อน ได้ตั๋วมาแล้วนะครับ ตั๋วให้กาเนสเล่นไดโนเสาร์เล่นไหม
ซื้อมาแล้วเนี่ย
เอาตัวไหน
เอาตัวไหนอ่ะเลือกเร็ว อันนู้น อันนี้เหรอ
อ่ะไปไปเลือกเอาไปเลือกเอา
เรามันจะบังคับยังไงไปด้วย
ตั๋วอยู่ไหนครับ นี่ครับ
นี่มามีอยู่ด้วยมามีอยู่ด้วย
ว้า
โอ้ยแกลืมไปกิ๊บปวดข้ออ่ะแกเอาอยู่แกคุมลูกก็ได้
ว
แกถ่ายวิดีโอให้
Are you ready? Much I gotta do. Beware, biking up.
ว้าว โอ้ อ่ะไปบิดอีก
บิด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 ลูก
บิดอีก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 
บิดบิด
บิดอีกไงบิดยังไงลูก
Became a princess overnight.
บิดอย่างงี้ไหมบิดอย่างงี้ไหม
Gotta figure out how to do it right. So much to learn and see. Up in the castle with my new family. In the school that's
ไหนกันเนี่ยไดโนเสาร์อยู่ไหน อุ้ยป๊าป๊าเห็นสเตโกซอรัสแถวๆนี้แหละ
ไม่เข้าได้ใช่ปะ
ต้องซื้อคาเฟ่กันนะ
เออเขาจะซื้อ
อันนี้เห็นอะไรไหม
ไหนลาบ
อันนี้ทางหน้านู้นเห็นเห็นตัวอะไรไหม
โอ้ มีไดโนเสาร์อยู่ตรงนู้นด้วย
กันนี้สเตโกซอรัส ใช่ไหม เห็นไดโนเสาร์ไหม เออใช่ไหม เอาไปดูสิ <laughs> กาเนสกาเนส ใช่ไหม
ใช่
ไหนรูปหัวไปโอโอสิ โอโอสิ
เอ๊ะ
โอโอสิ
เอ๊ะ
มันกระเด็นอันนี้บอลอะไร บอลลูน บอลลูนที่มันขึ้นบนฟ้าลูกจำได้ไหม ที่มามีเคยบอก ไอ้กันเนตถ่ายคู่กับไดโนเสาร์ดิ หนึ่งสองสาม
ทำแย่
เย้
ทำไมไง
<laughs> นี่ตัวอะไร
ไม่หาม
นี่ตัวอะไร อ่ะ
ไม่จำยัง
อ่าบายบายไดโนเสาร์ต้องไปแล้วลูกไป ไปกันเนสไป
เอาอะไรนะ
ไม่ได้ลูกต้องไปแล้วไป ไปไปดูตรงอื่นไปลูกไป เผื่อมีไดโนเสาร์อีกไป ไป ไปตามหมามีไปเผื่อหมามีไปหาไดโนเสาร์
อะไรเล็ก อะไรเล็ก
อ่ะ บายบายชิงช้าก่อน
ไม่ไปเป็นทางเจ๊ แต่จริงๆ
แล้วก็ไปบายบายไดโนเสาร์แล้วหาหมามีแล้วไป หาบายบายไดโนเสาร์ด้วย บายบายไข่ไดโนเสาร์ด้วย อ่า แล้วบายบายอะไรอีกบายบายบอลลูนไหม
บ๊ายบาย
บายบายบอลลูนเอาไปหาหมามีไป
ฮะโทรหาใครนะ
หาย
ฮะ
โทรหาใครนะลูก
จะไป
โทรหาฝ้ายอ๋อไหนฮัลโหล
โทรหาฟ้า <laughs> โอเคโอเค
ฮัลโหลฝ้ายเร็ว อ่าโทรใหม่โทรใหม่เพิ่มอีกรอบหนึ่ง
ไหนโทรอีกรอบนึงฮัลโหล
เอา
ฮัลโหลไม่ฮัลโหล โทรหาใครนะ โทรหาฝ้าย
อ่า
บ๊ายบายบ๊ายบายครับก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายโอเควางที่เดิมนี่เราก็ถึงที่พักแล้วเย้ เห็นไหม มี สระว่ายน้ำส่วนตัวด้วยไปดูกัน นี่ ลึกไหมยังยังไม่ลง อันนี้จากเล่นน้ำมากกว่า ใช่ไหมครับ
โดนยุบบอลด้วย
เออเอาลูกบอลไหนโยนยังไง
สารจุ่ม
โยนยังไง อ่าไหนโยนให้หน่อย โยนตุ้มโอ้ เดี๋ยวกันเน็บ ว่ายไปเก็บเนาะใช่ไหม นี่ตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะมากินหมูกระทะกันนั่นก็คือที่นอน ฟิลบ้าน ก็ประมาณนี้นะ มาถึงฝนตกแล้ว แต่ก็แห้งแล้ว ก็ยังดี ใครมา มาพักที่นี่ได้นะคะชื่อ อะไรนะ มาดีปากช่องเนาะ ไปเดี๋ยวเราจะ ไปเล่นน้ำกันละ
ไป <laughs>
เบี้ย
ใครเปียก
เด็ก
มามีมาแล้ว อ้าวพี่มาเลย อ้า ตามจับกันดีกว่าอยากกินพุงเด็กอ่ะ ว้ายอยากกินพุงเด็ก อ่า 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 ขับเป็นไดโนเสาร์ อ่า
กันนี้เป็นไดโนเสาร์เรื่องไดโนเสาร์สู้
โอ้ยโอ้ยแกแกแกเอาเข้าไป โอ้โอ้โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค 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 เร็วเร็วเร็วเป็นไดโนเสาร์กัน เอาเป็นแบบว้า ว้า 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 กันเนเป็นตัวอะไรกันเนเป็นทีเล็กหรือไทไทรเซราทอป ใช่เหรอมันมันมีเป็นทีเล็กนะ หอมมามีก่อนหอมมามีก่อน กินมามีก่อน
มามีไปไหนกัน
ฮะ
แฟนนี้เป็นไทย
อ๋อมันมีเป็นไทรเซราทอปใช่ไหม
แล้วป้าป๋าเป็นอะไร ใครเป็นไดโนเสาร์บิน
เป็นตัวเต่าบิน กันเนพูดให้รู้เรื่องสิ
<laughs>
ฟังไม่ฟังไม่รู้เรื่อง แล้วป๊าป๊าเป็นอะไร
เป็นอะไร
ป๊าป๊าเป็นอะไร
เขาเป็นอะไร
เป็นแรปเตอร์ไหม
เราไดโนเสาร์บินใช่ไหมครับ
โทโรซอร์ หรอ
กันเนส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 นับนับหน่อย
One two three กันเนกันเนอยากไปข้างหน้ากันเนดูดูหมามีนะกันเนอยากไปข้างหน้า กันเนดูหมามีกันเนต้องเอามือแหวกอย่างนี้แหวก แหวกอย่างนี้เออเออแหวกอย่างนี้ แหวก ไม่ใช่อย่างนี้หรอก อย่างนี้
นี้
เออเนี่ยกวาดน้ำไปข้างหน้า
เอ
เอ
อ
อ
ไปดาวป้ามา
เอาไหมอีกรอบไหนแหวกแหวกน้ำดิเนี่ย เออเออได้ไหมไปข้างหน้ายัง เออหรืออย่างนี้ก็ได้ นี่อย่างนี้ เออ
กันนี้ว่ายน้ำไง
เออ
กันนี้ว่ายน้ำไง ว่ายน้ำป้อมแปมเหรอ
แปม
ไหนป้อมแปมป้อมแปมทำไงอันนี้ไหมอ่ะลูกบอลไหม จับไว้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 จับจับจับลูกบอลนะจับ
ลูกบอลเด้ง
ลูกบอลเด้ง อ่ะกันแน่นะนี่จับจับเลยจับจับเลย
ฉันเป็น
จับเลยก่อนจับก่อน
เอ้าแกไม่ได้ใส่นี่หรอ
ฮะ
ไม่ได้ใส่นี่หรอ
ไม่ได้ใส่มันอยู่ไม่ได้ลงใต้น้ำอ่ะ แต่ว่าถ้าไปแบบว่ายไอ้นั่นดี
ว้ายมามีจะมามีจะดำน้ำแล้วนะ มามีจะดำน้ำแล้วนะหนึ่งสองสาม
มันนี้เป็นฉลามเนอะ มันนี้มันนี้เป็นฉลามเนอะ
มามีเป็นฉลาม
กันนี้แบบนี้เป็นฉลามแล้วแบบนี้ลงไปทำมือด้วย
วันทูที่
อุ้ยฉลาม
ว้ายฉันเป็นฉลาม
มีฉลามต้องลงไปในน้ำแล้วอย่างงี้ดิ
Baby shark ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด Baby shark ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด Baby shark ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด Baby shark
คืออะไร ภาพคืออะไร ฮะ
ตัวอะไร เป็นตัวอะไรลูก เป็นตัวอะไร ตัวอะไร ไดโนเสาร์ร้องกับกับเหรอ
ว่ายน้ำใหญ่ด้วย
ไดโนเสาร์ว่ายน้ำได้ไหม
เดี๋ยวจะว่าน้ำนะ
ใช่ ไดโนเสาร์อยู่ใต้ทะเลด้วยที่เราไปดูเนาะ
มามาฟ้า
โอ้ไดโนเสาร์ร้องเสียงดังจัง เอามาเร็ว
ดูสิ
วันดูที่ไหนไหนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาใหม่กันนี้ถีบข้างหลังดิ อ่ะ เห็นข้างหลังไหมถีบหนึ่งสองสามถีบเออเห็นไหมมันไปไกลกว่าเดิมไหม ไกลกว่าเดิมไหม อ่ะถีบใหม่ถีบใหม่ถีบใหม่ อย่าอันนี้อย่าเพิ่งถีบนะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง นับให้มามีนับก่อน ว้าว อ่ะเลยเลยว่ายไปหาป๊าป๊าเอ้าป๊าป๊านอนอยู่ทำไมดี ป๊าป๊านอนอยู่ เร็วเอาป๊าป๊าไป เอาป๊าป๊าขึ้น ป๊าป๊านอนอยู่ลูก
อืม อืมลูกบอลหมุนแล้ว
เร็วเร็วไปช่วยป๊าป๊าเร็ว
โอ้โห
เอาโป๊ไปแก
เอาเอา
มามีเป็นไดโนเสาร์ดำใต้น้ำ
อันนี้ยืนอ่ะ ยืนบนไหน ยืนบนลูกบอล
กระเนสมามีเป็นไดโนเสาร์
เอากลัวไปเรื่องนี้
ข้าเป็นไดโนเสาร์ข้าอยากกินเด็กอ่า วิใจตั้งตั้งนานแล้วนะเนี่ย
ฮะ
โอ้ยภาพน่าจะเอียงเลยเนี่ย
ใช่ก็บอกว่าเอียงอะไร
ทำไมตอนอยู่ข้างบน
พอแล้ว
มามี
ฮะ
มามี
มันมีไปแล้ว กินละ
น้ำ
พอแล้วไหมไปยัง
ถึงมื้อดึกเอ้ยมื้อเย็นของเราแล้วก็คือ มากระทู้หมูกระทะนั่นเอง
ใช่แล้ว
อ่ะอธิบายเมนูนี้สิ
ได้แล้ว
เมนูนี้คือหมูกระทะนะฮะ
ได้ ได้
หมูกระทะริมสระใช่ไหม
ใช่แล้วตอนนี้คือเราไม่มี
กระทะ
เราไม่มีหม้อไม่ใช่ไม่มีหม้ออย่างเดียวเขาให้น้ำแข็งมาแต่เราไม่มีแก้วด้วย
เออว่ะ เออใช่ใช่
จะตั้งใจพี่จะทาน
เดี๋ยวป้าต้องไปโทรบอกเขาแล้วมั้ง
เออไป
จะทาน
ไปเดี๋ยวเราก็จะกินกันแล้วนะคะ
จะ จะใจ
ยำมาม่าอ๋อนี่นี่เขาเอามาให้แล้ว
ดี
อ๋อ
มีแก้วไหมครับเนี่ย
เก๊ขอชามของเด็กอันนึงได้ไหม
แก้วจะอยู่บนหลังตู้เย็นนะคะ
อ๋อมีชามเด็กไหมครับ
อ๋อโอเค
ชามเด็กมีค่ะ เดี๋ยวหนูเอามาให้นะคะ
ครับขอบคุณครับ
นี่มาแล้วจ้า
มาแล้ว
มาแล้วกันเนกินอะไรดี
มาแล้วเดี๋ยวป๊าป๊าไปเอาแก้วก่อนลูก
นู้น
กันเนกินเต้าหู้ไหม
อืม
โอเค
ตรงนี้กิน
โอ้เช้าวันใหม่
ทำมาใหม่
กาเนสกินอะไรอยู่ครับ
ยังนูนอยู่
กินอะไรครับ
ยังนูน
ขนมปัง ใช่ไหมครับ
ใช่
อืมส่วนมามีก็คือแต่งหน้าก่อนนะคะ เดี๋ยวเราดูว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างดูชุดเราพร้อมไหม ชุดเราพร้อมไหม <laughs> นี่ชุดกาเนส นี่เสื้อข้างในเสื้อลุงบอสป่ะเนี่ยใช่ไหม
ไม่ได้
เอออันนี้เสื้อลุงบอสอันนี้มามีซื้ออันนี้ลุงบอสซื้อใช่ไหม
อืม
อืมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปลุยกิจกรรมกันไหนหันมาทางนี้ดิกาเนสอยากเล่นอะไรบ้าง
อะไรเนื้อสาว
อ้าวสกูตเตอร์เล่นไหม
จะได้เล่น
เราก็เล่นอะไรอีก
เล่น
จำไหมเล่นจำด้วยไหม
จะ
ชิงช้าเล่นไหม
จะเล่น
เราเล่นอะไรอีก อยากเล่นอะไรอีกวันนี้ขี่จักรยานไหม
อืม
นี่นี่ส่วน
สวัสดีครับ
ลุกป้าป๊าป้าป๊านี่ลุก เป็น
โจโฉ
<laughs>
ทำไม
เอาไปเข้าบ้าน
อ่าไปแล้วเดี๋ยวเราดูว่ากิจกรรมวันนี้มีอะไรบ้างบ๊ายบาย
อันนี้เข้าบ้าน นี่ เดี๋ยวค่อยเล่นกันเนสมานี่ก่อน
บ๊ายบายแต่งหน้าก่อน
อะไรพูดก่อน
เข้ามาก่อน
หิว
โอ้โหหมอกลง
รอ
อันนี้ขึ้นไปเร็ว
รอขึ้นมาแล้ว แล้ว
ไปแล้ว อืม คุณแม่สั่งให้อยู่นะครับ คุณแม่ไม่ค่อยหิวแต่คุณแม่ก็สั่งให้พวกเรา
ใช่อยากเอามาหมี่หมูแดงให้กันนิดดีกว่า
วันนี้เรามีมาม่าห้อยขาทะเลมีบะหมี่หมูแดง
อยากกินส้มตำไทยด้วย
ได้แล้วก็ลูกเราอยู่ตรงนี้
ไม่เผ็ด ลูกเรากิน
แต่เรากลัวกลัวลูกเราตกเหมือนกันนะเออ
ลูกกินบะหมี่หมูแดง
กินบะหมี่หมูแดงไหมกันเนี่ย
ว่าเราเลยเรียกเขาไงวะเนี่ย มาม่าห้อยขาข้าวกุ้งเป็นแกะ น้ำเปล่า
เนทเนท เนท bye bye กล้องให้ bye bye กัน เนทเนททำอะไรอยู่ ชอบเหรอชอบไหม ชอบครับ เนี่ยมามีมานั่งหัวโต๊ะละ เออมามีมานั่งหัวโต๊ะมา
ไม่กิ๊บอยากให้ลูกเอาขาอย่างเงี้ยอ้วนกระเนนเอาขาออกมา กระเนนเอาขาออกมาข้างหนึ่ง นี
โอ้
่
อาหารมาแล้วนะครับ
อาหารมาแล้วนี่ก็คือมาม่าต้มยำหม้อไฟนี่ข้าวกุ้งแกะดูดิ อลังการมากแล้วก็มีบะหมี่แล้วก็ส้มตำไทย
ไหนบะหมี่ของกาเนตกินไปบ้างละ
กระเนตอร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อยครับ
อร่อยครับสิ อร่อยครับหน่อยกันเนท
อร่อยครับกระเนตพูดก่อนอร่อยครับ เฮ้ย
<laughs>
อ่ะบาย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 กล้องบาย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 ก่อนนู่นนู่นมองก่อนบายบายค่ะ
อร่อยครับก่อน
อาจารย์แม่เราจับ
อะไร
ครับผม
ครับผมจุ๊บ <laughs> อะไร
อ่ะเดี๋ยวเราก็กินแล้วก็ไปซื้อสายใหม่แล้วก็กลับบ้านแหละ
ใช่ แล้วก็กลับบ้านแล้วนะบ๊ายบายปิดคลิป
บ๊ายบายก่อนนะ
บ๊ายบาย
โอเค